มื้อนี้ยายแววนำเสนอเมนูแกงขนุนจ้ะ แกงขนุนหรือว่าแกงหมากหนุน แกงหมากมี่ ใส่ซี้นหมูสามชั้นจ้ะ ก็จะมีผักขา ผักอิหยังก็ หอมใบเลื่อยนะ หอมเปรย์เนาะ แล้วก็จะมีใบชะพลู มะเขือส้มจ้ะ มื้อนี้ยายแววจะทอดไข่ไก่งวงให้น้องไอจีจ้ะ ไก่งวงมีสี่หน่วย ปู่เวททอดกินไปหน่วยนึงละ เหลือสามหน่วย ไว้ทอดให้หลาน โอเคจ้ะ มาแกงขนุนนำยายแวว ยายแววจะ น้ำพริกก็คือเก่าจ้ะ หอมแดง หอมขาว ข่า ตะไคร้ พริก เกลือนิดหน่อย กะปินิดหน่อย ยายแววใส่ปลาร้าแล้วเด้อจ้ะ ใส่ปลาร้า ใส่น้ำพริก ใส่ผงชูรส ใส่คนอร์เรียบร้อยจ้ะ นี่ คั่วซี้นให้สุกก่อนจ้ะ พี่น้องจ๋า ซี้นสุกแล้วจ้ะ เข้าเครื่อง เข้าพริก เข้าเกลือดีแล้ว เดี๋ยวเราไปเติมน้ำเลยจ้ะ รอน้ำเดือดก่อนค่ะ น้องจ๋า น้ำเดือดแล้วจ้า ใส่ขนุนลงไปเลย รอขนุนสุกก่อนจ้ะ ขนุนเริ่มยุบ เริ่มจะนุ่มแล้วจ้ะ แล้วจะใส่ผักผสมลงไป ขนุนเปื่อยได้ที่แล้วจ้ะ แล้วก็จะใส่ผักขะ ผักขะ ผักชะอม หรือว่าผักขาเว้าม่วนจ้ะ หอมเปรย์ กับไอ้ใบชะพลู ใส่ลงไปเลย หรือว่าผักอีเลิศ หอมมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ปิดแก๊สโลด โอ้ย แก๊สยายแววดังปุ๊บปุ๊บ แต่แซ่บบ่พี่น้อง แกงฮ้อนๆ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดไข่ไก่งวง สามหน่วยจ้ะ เหลืองอ่อยดีๆ หากบ่เหลือง หากบ่แดง เหลืองซื่อๆ จะเน้นแล้วพี่น้อง ใส่แต่ซีอิ๊วขาวเลยค่ะ เอามาเอาซีอิ๊ว หอม มาจ้ะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ กินข้าวนำยายแวว แกงขนุนจ้ะ ทอดไข่ไก่งวงจ้า แล้วก็จะมีปลาทูให้น้องไอจีจ้ะ มาเด้อค่ะ กินแกงขนุนนำกัน ไอออกทวนๆ ฮ้อนๆ มาจ้ะ กินนำกัน กินข้าวนำกันเด้อ มานั่งกลางสิ อ่ะ นั่ง นั่งก็นั่ง นั่งไหนก็นั่ง โอเค
กินแหนงมะลูน กินหนุนมะแลง
หืม จีอยากกินน้ำ เอาย่าเอาให้ คนก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน แล้วหาตักแต่ขนุน ไข่ ไข่ห่าน ไก่ห่าน ไก่งวง
ไก่งวง
ไก่งวงค่ะ ไอจีกินเลย ไข่ไก่งวง เอา บ่กิน
เจ้าค่ะ
เอาปลาทูป่ะ ปลาทู ช่างมัน เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ เอาสันคือเอากระดาษทิชชู่มาให้แล้ว เสร็จละ คนผู้ดีไง เปียกน้อยเดียวก็บ่ได้ กินก็เว้นให้ยายลักบ่ทันได้เอาแกงมาให้ แกงเต็มหม้อ ใครบ่กินปลาทู เอาอะ นี่เด้อ
เฟรมยังกิน
ขนุนอยู่บ้านนี่ดกดก แก่เบิดแล้วพี่น้อง
อันนี้มันบ่ใช่ใหญ่หรอ
มันดกก่อน อันนี้ซื้อมาแต่บ้าน บ้านถ้ำ บ้านปิ้น บ้านถ้ำ ทางดอกคำใต้ ไปส่งตะเวน เปลี่ยนพ่อน้องไอจีมา ไปนำรถดูดข้าว ซื้อน้ำมันไปส่งเขา จ้า น้องไอจีก็ไปคือกัน นั่งนี่เห็นเอฟซี นั่งขึ้นก็เห็นหรอก นี่ขึ้นมาลูก ขึ้นมาหวัดดีเอฟซีก่อน นะคนเก่งเหรอ เสื้อหนูสวยจังเลย ทางพุ้นเขาจะเฮ็ดทั้งข้าว ทั้งข้าวโพดจ้ะ ไข่นี่หอมมันดี เหลืองหักบ่แดงเนาะ เหลืองดี
ว่ามันฟักก็มันมากิน
บ่ฟัก อะไรคะ
ด้วย
กล้วย กินข้าวก่อน อ๋อ ของสวยครับ
อีกครั้งหนึ่ง
บ่ พอแล้ว กินข้าวก่อน ไปดูดข้าวทั้งคนจ่ายเงินสดเลย ดูดปุ๊บจ่ายปั๊บ รถดูดข้าวโพดก็เริ่มกลับกันละ ที่เด็กน้อยมื้อนั้นนี่ไปอยู่นี่ รถดูดข้าวโพดสองคัน รถดูดข้าวสองคัน
มันเห็นบ้านถ้ำเนี่ย
บ้านถ้ำบ้านติน หม่องเขาพักมันบ่ไกลในบ้านนี่ ใกล้เซเว่น ใกล้ตลาด แต่เขามีนา คนบ่หลาย บ่กี่ไฮ่
4-5 ไร่ 10 ไร่ นี่ยังหลาย
ยังหลายสิบไร่
บ้านหมากเป้งนี่
แต่ละเจ้า ดูดเจ้านี่แล้วก็ดูดต่อๆๆ ไปเลย ถ้าได้ย้ายรถแล้ว ถ้าได้ย้ายรถแล้ว บ่ดูดราคาเก่านะ ถ้ากลับมาดูดอีก ขึ้นอีก 50 บาทหรือ 100 นึง <laughs> เป็นการย้ายรถ ย้ายรถครั้งหนึ่งก็เสียเวลาพี่น้อง
บ้านเฮาเราบ่ได้มาเก็บ
บ้านไหนมีตอ คักหลาย นาทุ่งใดมีตอ ถ้ารถเขาไปติดหล่มหรือว่ารถเขาพัง เขาให้เจ้านาฮับ ซ่อมให้เลย ถ้าบ่บอก ต้องไปหาไร่ปัก อ่ะ ลาคลิปก่อน อย่าฟ้าวลุก นั่งเนาะ คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ได้กินข้าวปั้น
บ๊ายบาย คนหน่อยแล่นมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เยี่ยม เยี่ยม ฝากช่องยายแววด้วยนะคะ เก่ง เก่งจังเลย ลูกพ่อซอฟนี่เก่งจังเลย ไปพี่น้อง เพิ่นเบิ่งรถเพิ่น ฮัลโหล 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 ฮัลโหลเด้อ ฮัลโหลให้เอฟซีเบิ่งดู ฮัลโหลแบบใด เปิดแบบไหน เปิดไหนก่อน เปิดดู เปิดก่อนดู เปิดดู ย่าอยากเห็น เปิดจังไหนน้อเนี่ย ค่อยสิฮัลโหล เปิดเป็นบ่น้อ โอ้ สตาร์ทรถกันพี่น้อง เยี่ยม ฮัลโหลดูปะนี่ ฮัลโหล ฝากช่องยายแววด้วยนะคะ